วันนี้ก็ได้สามคู่ครับผม แต่งเสียงแต่มื้อวานนี่ครับ บ่ได้ มาต่ออีกมื้อนี้มื้อหนึ่งเต็มๆ เลยครับ กว่าจะได้แต่งเสียง ประมาณนี้ครับผม เอ้ย ทำยากเหลือเกิน ไอ้ตอกไอ้ก้านลานนี่ครับผม มันเป็นหยังก็เฮ็ดเสียงยากแท้ กว่าจะจูนเสียงได้ โอ้ย ยากเย็นแสนเข็ญ จูนเสียง 2 วันเต็มๆ ครับ สามคู่นี่ กว่าจะเข้า ก็ยังบ่ถืกใจปานใดครับผม เอาพอหนูเข้าก็เอาละครับผม เสียงบ่ดีปานใดก็เอาแต่หนูเข้าก็เอาละ เมื่อยแล้วครับ จูน 2 มื้อแล้วครับ พอได้ นี่เป็นลานแบนครับผม ลานปลายแบนครับ ประมาณนี้ครับ ลานปลายแบน คนละเวอร์ชัน คนละเสียงกันเลยครับ ลานปลายแบนกับลานเม็ดแตง เสียงจะนิ่มครับ ลานปลายแบน เสียงนิ่มๆ เบาๆ นี่แหละคือตอกอ้อนหนูครับผม มื้อแลงถ้าบ่ลมค่อยเจอกันครับ หมาย ย้านแต่ลมนะครับผม ถ้าลมสั่นบ่ได้ครับ ปลายแบนนี่ ลมเป่าใบปลิวเบิด เสียงนิ่มๆ อากาศนิ่งๆ หมายแคบๆ หนูในพุ่มแคบๆ ปล่อยล่อป้อนเอาได้สบายเลยครับเนี่ย เสียงเบา เสียงนิ่ม คลาสสิก แต่สายโหดครับ นี่ เม็ดแตงนี่ครับ สองคู่นี่ครับผม ปลายเม็ดแตง นี่ครับ ตอกปลายเม็ดแตง ประมาณนี้ครับ พรานนายลองเฮ็ดไอ้สั้นในมันเป็นไอ้เม็ดแตงน้อยๆ ครับ ถ้ามันอ้อนหนูได้ เพราะว่ามันเสียงอ้อนบ่ค่อยมีครับ ในตอกเม็ดแตง มีแต่เสียงโหดครับ เม็ดแตง มันมีเสียงคล้ายๆ เป็นปีกแมลงหน่อยหนึ่งครับผม ไม้แตงผมแต่งใส่มันเป็นเสียงปีกแมลงหน่อยหนึ่ง ถ้ามันอ้อนได้ครับผม เสียงออกคล้ายๆ ปีกแมลงคือกันครับ ไม้แตง ดังแฮงครับผม ดังโหดขนาด โอ้ เสียงแฮงครับ ตอกไม้แตงครับผม สำหรับไม้กว้างนะครับ ไม้แคบก็เขาเบาเสียงเอา ตอกไม้แตงครับผม เรียกหนูระยะไกลไม้กว้าง ตอกไม้แตงครับผม หนูเข้าเร็ว ตอกไม้แตงครับ แต่มันสิอ้อนได้บ่เท่านั้นแหละครับ ตอกไม้แตง สูตรใหม่ บ่ทันได้ไปลองครับ ว่าสิไปลองมื้อแลงครับนี่ ถ้าลมก็สู้ได้สบายครับ ตอกไม้แตง เพราะว่ามันลมลงไป สั่นสู้ลมได้สบายครับผม เพราะว่ามันตอกไม้แตงแข็งโป๊ก เสียงอย่างโหดเลยครับ ตอกไม้แตง ประมาณนี้ครับผม ตอกไม้แตงกับตอกลานปลายแบน ส่วนตัวผมมักแต่ปลายแบนนี่แหละครับผม นิ่มนวล ไว้ใจได้ครับผม เคี้ยวปานใดก็คานออกมาครับผม หนูนี่ รับรองเลย อ้อนเอาตัวเคี้ยวได้ พอได้อยู่ครับนี่ ตัวที่มันสั่นออกก็ง่าย พอได้อยู่ แต่ต้องใจเย็นอดทนจักหน่อยครับผม เสียงคลาสสิกคัก เสียงก็จะประมาณนี้ ตอก นะครับ บางเฉียบเลยครับ ท่านบ่ต้องไปสะบัดแฮงเลย ตอกอันนี้ครับผม ตอกปลายแบน ท่านเบาๆ อ้อนหนู อ้อนหนูเขาบ่สั่นแฮงครับ สั่นประมาณนี้ครับ มันสิมีเสียงอ้อนไหลในตัวมันนะครับผม ประสบการณ์ อยู่ที่ประสบการณ์ครับผม ผมเฮ็ดมาโดนเลยฮู้ว่ามันมีเสียง เป็นเสียงอ้อนแบบใดครับ ทดลองมาหลายปีครับ ทั่วสิได้ ทั่วสิฟัง ทั่วสิจับรหัสฟังเสียงมันออกครับผม ว่าหนูมันมักเสียงนี่แท้ เสียงของเสียงอ้อนมันครับผม อยู่ที่ประสบการณ์ครับผม ออกหมาย ออกหมายแล้วนำไอ้เสียงมาปรับปรุง ปรับปรุงให้เสียงมันถูกต้องที่สุด ให้คีย์เสียงมันได้ที่สุด นั่นนะครับ คือตอกหมานแท้ เสียงได้ เอาครับ ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็สิได้ไปจัดการมื้อแลงเบิ่งมันสิมีโตบ่ หาหมายก็ยาก บ้านผมมันบ่ค่อยมีหนู ว่าสิขี่รถหาหมายพ้อ ก็ประมาณนี้ครับผม ได้จัดการเบิ่งมันสิเข้าดีบ่ สิได้ส่งให้เจ้าของเพิ่น อันนี้มีคิวหมดแล้วเด้อครับ นี่ของเพิ่นมีเจ้าของหมดแล้ว มันหลุดคิว มันหลุดจองเด้ครับนี่ มันมีคิวเบิดเด้ครับนี่ ถ้าโดนแล้วครับผม ครับผม ก็มาจากใดก็สั่งมาลงคิวไว้ ผมมีลงคิวเฮ็ดไว้ตามคิวไปเรื่อยๆครับผม เอาไว้ใช้ฤดูกาลหน้าก็ได้ ฤดูกาลนี้บ่ทันครับผม ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ